สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพามาดูเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นไต้ร่มเย็นนะครับ เป็นเหรียญเก๊นะครับ เป็นเหรียญเก๊นะครับ ที่ถอดพิมพ์มานะครับ เราดูพระแท้กันมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพระเก๊กันบ้างนะครับ วิธีการดูนะครับว่า ดูยังไงนะครับ ถึงจะเป็นพระเก๊นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญไต้ร่มเย็นนะครับ นี่ เป็นเหรียญไต้ร่มเย็นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ นี่เป็นบล็อก เป็นบล็อกนิยมนะครับบล็อก กระสาบนะครับกองกระสาบนะครับ2ขีดนะครับ นี่ เป็นบล็อกนิยมนะครับ นี่นะครับ นี่เหรียญนี้เป็นเหรียญเก๊นะครับถอดพิมพ์มานะครับ เหรียญเก๊ถอดพิมพ์มานะครับ วิธีการดูนะครับเบื้องต้นเลยนะครับเหรียญนี้ถือว่าเก๊ได้ดีอยู่นะครับ ถ้าเขาเลี่ยมกรอบมานะครับคือจะดูดีมากนะครับเหรียญนี้นะครับดูดีเลยนะครับเหรียญนี้นะครับถ้าเลี่ยมกรอบมานะครับ นี่ด้านหน้าด้านหลังนะครับสวยเลยนะครับหน้าหลังสวยเลยนะเหรียญนี้นะครับ หน้าหลังเนี่ยสวยเลยนะครับ หน้าหลังนี่สวยเลยเห็นไหมครับ เนี่ยตามตัวหนังสือตามอะไรนี่คมชัดนะครับตามตัวหนังสือนี่คมชัดเลยนะครับนี่อักขระยันต์นี่คมชัดใบหน้าเหมือนเลยนะครับ ใบหน้าเหมือนเลยนะครับใบหน้าเหมือนเป๊ะนะครับนี่ด้านหน้านะ ด้านหลังนี่ด้านหลังก็เหมือนเป๊ะนี่มีขีดตรงนี้2ขีดนะครับเป็นบล็อกกองกระตาบนะครับหู2ขีดนะเรียก2ขีดเนี่ยนี่1 2เห็นไหมครับ2ขีดชัดเจนนะครับ2ขีดชัดเจนนะครับ2ขีดชัดเจนนะครับ ตัวหนังสือนี่คมชัดเลยนะครับ ตัวหนังสือคมชัดเลยแต่ที่ไม่ได้นะครับที่ทำไม่ได้ก็คือ บริเวณรูเจาะหูเหรียญนะครับ แล้วก็แถวขอบนี้นะครับ แถวขอบนี้จะเห็นเป็นรอยยับๆอยู่นะครับนี่ ขอบนี้จะเป็นรอยยับๆนะครับเกิดจากการถอดพิมพ์นะครับ หูจะมีซ้อนนะครับหูเหรียญจะมีซ้อนนะครับ รูเจาะนะครับคือไม่เรียบตึงนั่นเองนะครับมีซ้อนอยู่นะครับ นี่ แล้วก็ขอบตัดจะไม่ได้นะครับขอบตัดไม่ได้ นี่ขอบตัดก็จะเป็นฟันเล็กๆนะครับ เดี๋ยว นี่ขอบตัดเป็นฟันนะครับฟันเล็กๆแล้วก็ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับขอบตัดเป็นฟันเล็กๆไม่เรียบร้อยนะครับไม่เรียบร้อยนะครับ ขอบตัดเป็นฟันไม่เรียบร้อยแบบนี้นะครับ นี่ เป็นเหรียญเก๊นะครับ นี่ เป็นเหรียญเก๊นะครับ นี่ ถอดพิมพ์มานะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญเก๊ถอดพิมพ์มานะครับ นี่ตรงบริเวณหูนะครับสังเกตเลยนะครับ ตรงบริเวณหูเหรียญเนี่ย จะมีรอยซ้อนๆอยู่นะครับนี่รอยซ้อนๆอยู่นะครับ ตามลงกล้อง ชัดหรือเปล่านะครับลงกล้อง นี่ บริเวณหัวเหรียญเนี่ย จะซ้อนอยู่นะครับเนี่ย จะมีรอยซ้อนอยู่ตรงบริเวณหูเหรียญนะครับยับยับอยู่เนี่ยนะครับยับยับอยู่แล้วก็แถวขอบๆเนี่ยจะมีรอยยับยับยับนะครับเห็นไหมครับ ยับยับยับนะครับ เนี่ย มีรอยยับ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 นะครับเนี่ย เป็นพระไม่แท้นะครับ นี่การตัดเนี่ยการตัดเหรียญเขานะครับการตัดขอบนะครับ นี่การตัดขอบก็จะไม่เรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับ นี่การตัดขอบเขานะครับ จะไม่เรียบร้อยนะครับ นี่ ภาพโดยรวมคมชัดเลยนะครับคมชัดเลยนะครับโดยรวมนะ แต่ถ้าเราดูเหรียญ แต่ถ้าเราดูเหรียญพลิกเหรียญหน้าหลังเนี่ยดูเหรียญจริงๆเนี่ยมันจะบวมๆนะครับจะบวมๆนะจะดูนูนๆออกมานะครับดูนูนมาเห็นไหม เนี่ย ด้านบนแล้วก็ด้านล่างจะนูนๆออกมานะครับเหรียญจะไม่เรียบตึงนะครับเนี่ยดูด้านข้างจะนูนๆนะครับ ด้านข้างจะนูนๆนะ นี่ด้านข้างจะนูนๆไม่เรียบตึงนะครับเหรียญไม่เรียบตึงนะครับ ถ้าเหรียญนี้นะครับ เขาเลี่ยมกรอบพลาสติกมานะครับดูยากเลยนะครับเลี่ยมกรอบมาจะปิดตรงนี้ปิดหมดนะครับขอบเหรียญเนี่ยปิด เลี่ยมกรอบมาเนี่ยปิด แล้วก็จะให้ดูเฉพาะด้านหน้า ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับพระจะดูยากนะพระจะดูยากถ้าติดกรอบนะครับแต่ถ้าแกะกรอบออกมาดูง่ายเลยนะครับ การเช่าหาต้องระวังนะครับเหรียญรุ่นนี้นะมีเก๊มาแล้วนะครับมีเก๊มานานมากแล้วนะครับมีเก๊มานานมากแล้วแหละนะครับ ส่วนมากที่โดนก็จะเป็นพระติดกรอบมานะครับพระเลี่ยมกรอบมาแล้วก็เราเช่ามาแล้วก็โดนเก๊ไปนะครับ ก็ระวังด้วยกันนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับเราแบ่งปันความรู้กันนะครับ นี่โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ